อ่า จริงๆทางแอดมินส่งโพลของการแผ่เมตตามาอีกก็ผลก็เยอะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะคือ จริงๆ ก็บอกว่า ว่างนิ่งคงที่เพิ่มขึ้นก็แล้วกันอ่ะไม่ต้องให้ดูก็ได้เดี๋ยวจะเข้าสู่ช่วงถามตอบเลย แอดมินอยู่ไหมครับ เอ๊อยู่ไหม
ค่ะ
อ่ะโอเค
อยู่ค่ะ
อ่ะ
เอ่อ เป็น feedback เป็น feedback ของหลังจากทำโพลแรกนะคะ
ครับ
อ่า คุณธนิดานะคะ เอ่อ feedback มาว่าบอกว่าว่างนิ่งมากค่ะ ตอนทำมืออังตามส่วนต่างๆ รู้สึกมีพลังแม่เหล็กอุ่นๆดูดขึ้นมาเลยค่ะ ประหลาดมาก
มันไม่ได้ประหลาดอะไรเลยนะมันเป็นคือคุณถามทุกคนได้เนี่ยร่วมทำกันพันคนเนี่ยนะก็ได้ผลตรงกันนี่แสดงว่ามันเป็นเรื่องธรรมชาติของกายเรื่องธรรมชาติของจิตที่ผมตั้งชื่อว่าเป็นคลื่นชีวะไม่ใช่เพราะว่ามันจะตั้งให้เท่ๆอะไรนะแต่มันไม่ใช่แค่ธาตุไฟ ไม่ใช่แค่พลัง ชนิดต่างๆที่เขาตั้งชื่อกันไว้นะ มันต้องอาศัยใจของเราประกอบด้วยคือมีการตั้งใจเล็งด้วยว่าจะให้เกิดอะไรขึ้นยกตัวอย่างเช่นพอให้ประสานฝ่ามือที่ท้ายทอยอย่างเงี้ยนะแล้ว ทำความรู้สึก ว่าเออพอฝ่ามือไอไอสิ่งที่เกิดจากฝ่ามือเนี่ยมันไปกระทบท้ายทอยแล้วเกิดความว่างไหม คือคือเหมือนกับชี้นำไว้ตั้งธงไว้ แล้วทุกคนก็จะ พบความจริงเดียวกันว่าเออมันว่างมันเหมือนศีรษะหายไปนะพอศีรษะหายไปนั่นแหละคือจังหวะที่สมองส่วนหลังมันทำงานดีขึ้นนะแล้วก็สามารถที่จะรับรู้ทิศทางเบื้องหลังได้ด้วยเชิญครับเอ อันผมมี feedback เยอะหน่อยอาจจะต้องไปเร็วนิดนึงครับเอเชิญเลยครับ
ค่ะ คุณบังเอิญนะคะ บอกว่า เอ่อ รู้สึกว่างสลับตันทึบแน่น ตอนว่างก็ไปไม่ถึงเพดานและท้องฟ้าค่ะ
อ่ะ อ่าท่านต่อไปครับ
คุณพานุพงศ์บอกว่าสงบมากครับ ขนาดลืมตามากดโพลคอมเมนต์จิตยังจดจ่อลมหายใจได้เลย
เออนั่นแหละนะ อ่าท่านต่อไปครับ
คุณปอยบอกว่าปิติสุขมากแบบไม่อยากออกมากดโพลเลยค่ะ
<laughs> โอเคท่านต่อไปครับ
คุณพร้อมพลบอกว่ารู้สึกสบายครับ โดยเฉพาะการวางมือบนหัว รู้สึกหัวด้านบนโล่งขึ้นจริงๆครับ
เออคือถ้าคุณทำจนชินนะเนี่ยใช้เวลาแค่ครึ่งนาทีเนี่ยมันจะรู้สึกหัวหายไปเลยนะอ่ะท่านต่อไปครับ
คุณโอโร่บอกว่าวันนี้ได้ผลดีมากที่สุดนับตั้งแต่ร่วมนั่งปฏิบัติมาเลยครับอาจารย์
ดีครับ
รู้สึกว่างโปร่ง แม้จะไม่ได้สายเบานิ่ง
อืม
แต่ถือว่าดีที่สุดสำหรับผมเลยครับ
โอเคท่านต่อไปครับ
คุณชมไทยนะคะ บอกว่าเวลาส่งเมตตาไม่มีประมาณตรงอกรู้สึกแน่นค่ะ แต่เหมือนเวลาหายใจออกแล้วคลายออก
ถ้ารู้สึกแน่นเนี่ยนะ เดี๋ยวพอย้อนทำใหม่ทำทำบ่อยๆทำหลายๆรอบจนคุ้นทางนะเอ่อ ให้ให้เนี่ยอย่างสมองส่วนหน้าให้มันลดการทำงานลงชัวร์ๆก่อนนะให้มันมีความรู้สึกอุ่นนะแล้วทำเนี่ยไอ้ข้างหูเนี่ย มือจะโยกหน้าโยกหลังหรือว่าขึ้นลงนะขอให้มีไอ้ความรู้สึกว่าฝ่ามือหนึ่งกับอีกฝ่ามือหนึ่งเนี่ยมันมีแรงกระทำต่อกันนะเอาให้เอาให้ตรงนี้นะแต่ละขั้นเนี่ยไปเรื่อยๆเลยพอประสานมือที่ท้ายทอยเออรู้สึกว่าข้างหลังว่างนะ นะ ข้างบนรู้สึกกระหม่อมว่างไปหายไปพอมาที่หน้าอกเนี่ย คุณจะรู้เอง ว่า จะทำแบบสบายๆยังไงให้เกิดความรู้สึกที่มันดีอ้อแล้วไอ้ไอ้ตอนต้นสุดเลยนะก็สำคัญนะครับคือ ฝ่าเท้าฝ่ามือต้องสบายนะอ่ะท่านต่อไปครับ
ใหม่กิรณานะคะ บอกว่าตอนที่มืออังหูรู้สึกถึงความอุ่น นั่งแล้วรับรู้ได้ถึงการเต้นของหัวใจเหมือนตัวโล่งๆ แต่ใจเต้นแยกออกมาตอนที่ท้ายอึดอัดนิดๆค่ะ
โอเคคือพอรู้สึกอึดอัดนิดๆเนี่ยก็ให้หายใจยาวๆสบายๆนะไม่ต้องตั้งใจ คือที่ไกด์เรื่องแผ่เมตตาเนี่ยเพื่อที่จะให้คุณเข้าใจได้ง่ายที่สุด นะว่าจะเปิดจิตเปิดใจออกสู่ทิศต่างๆได้อย่างไรนะครับถ้าอึดอัดเนี่ย ย้อนค่อยย้อนกลับมาทำใหม่ก็ได้อ่ะท่านต่อไปครับ
คุณพันนภานะคะ บอกว่าตอนนำมืออังกลางอก เหมือนใจกลางอกดีดตัวแยกออกจากกันดังเปาะ แล้วใจโล่งเบา จิตโล่งสว่างไม่หนักค่ะ รู้สึกเหมือนจิตเปิดกว้างขึ้นจริงๆ และเห็นตัวเราชัด แต่เล็กลงค่ะ
นั่นแหละนะเออ อันนี้ที่ผมพูดไปเนี่ยไม่ใช่การสะกดจิตแต่ว่าเป็นการให้สังเกต สิ่งที่เกิดขึ้นตามจริงนะเมื่อเราทำตามลำดับขั้นเนี่ยคือมันมันยากตรงที่ทำยังไงจะรู้ลำดับขั้นเนี่ยว่าจะเปิดออกได้รอบสามร้อยหกสิบองศานะคือพอ อันนี้ก็ถือว่าเป็นบุญที่ ผมนึกขึ้นมาตอนนั่งสมาธิว่าอยากช่วยให้คนช่วงนี้นะได้ผ่อนคลายความตึงเครียดแล้ว มันมันจะมีวิธีไหนได้เออก็ไปเจอไอ้ sequence เนี้ยคือลำดับขั้นตอนตรงนี้นะซึ่งเอ่อ หวังว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยขอสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะ เชื่อว่า ประเทศไทยเราคงดีขึ้นนะครับ อะไรอะไรมันคง ผ่อนคลายไปได้บ้างนะเพราะตอนนี้เนี่ยคือ พอทุกคนเนี่ย เห็นข่าวอ่านข่าวแล้วเนี่ยไม่มีใครหรอกไม่เครียดอ่ะท่านต่อไปครับ
ไปจะเป็น เอ่อ ฟีดแบ็กหลังจากที่ เอ่อ ฝึกยกมือประกอบลมหายใจนะคะ คุณขจร
ครับ ครับ
บอกว่าพอทำต่อเนื่องไปรู้สึกหายใจยาวขึ้นและลมละเอียดมากขึ้นครับ
อ่าอันนี้คือหลังจาก ทำสมาธิด้วยกันนะอ่ะท่านต่อไปครับ
คุณธนิดานะคะ บอกว่ารู้สึกว่าลมหายใจกับมือจะเหมือนเป็นอันเดียวกัน แต่รู้สึกหายใจได้
อ่าถูกต้อง อ่าอันนี้คือเป็นสิ่งที่ผมก็ให้สังเกตนะพอเราทำมือกรอบลมเนี่ยนะลมหงายขึ้นไปมันมีความสัมพันธ์กับการรับรู้ทางใจเพราะว่ามือหงายเนี่ยนะมันเหมือนอาการดันขึ้นใช่ไหมแล้วถ้าลมหายใจเนี่ยมันสัมพันธ์กันกับอาการดันขึ้นไปมากๆมันก็เหมือนกับมีความเกี่ยวข้องกันระหว่างมือกับลมมันเป็นการรับรู้ทางจิตมันเป็นการสร้างความสัมพันธ์ขึ้นมาด้วยสัญลักษณ์นะการหงายขึ้นก็คือการที่
ค่ะ
เป็นไปในทิศทางเดียวกับลมเข้าการคว่ำลงก็คือลากลมออกนะดึงลมออกเป็นไปในทิศทางเดียวกันแล้วการเอามือวางสงบลงกับหน้าตักตรงนี้ผมย้ำนะว่าสำคัญที่สุดเลยนะถ้าคุณวางมือลงกับหน้าตักแล้วใจไม่ไปไหนรู้สึกถึงฝ่ามือที่นิ่งกับหน้าตักได้ตรงนั้นคุณจะรู้จังหวะในการเอาลมหายใจเข้าออกอย่างถูกต้องตามธรรมชาติของกายนะครับอ่ะท่านต่อไปครับเอ เอ้ยไม่ใช่อ่าอ่านต่อครับ
ยัง ค่ะ
ครับ
ค่ะ เอ่อ รู้สึกว่าหายใจได้ยาวขึ้น แต่ก็มีบางครั้งเหมือนหายใจสุดแล้วเหมือนจะกลั้นก่อนหายใจออก แบบนี้ถือว่าผิดไหมคะ
มันไม่ใช่ผิดหรือถูกอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปเอาผิดเอาถูกขอให้สังเกต นะว่า เราหายใจแบบ ไม่ไม่มีข้อบังคับ พูดง่ายๆหายใจส่งเดชมากันทั้งชีวิตนะทีนี้พอมาเริ่มมีไอ แนวทางที่จะหายใจ แบบรู้จังหวะจากโคน มันจะเหมือนกับไม่เคยชินหรือว่าแตกต่างจากที่คุ้นเคยมา จังหวะที่หยุดเข้าเนี่ย คุณสังเกตได้นะเดี๋ยวฝ่ามือคุณเนี่ยจะราวกับเป็นพี่เลี้ยง ราวกับเป็น ติวเตอร์คอยมากำกับนะว่า คุณหายใจถูกจังหวะอยู่หรือเปล่า คือคือพอมันมีความผูกโยงกันระหว่างฝ่ามือกับลมหายใจเนี่ย ฝ่ามือของคุณจากเดิมเนี่ยนะที่เป็น ผู้ทำหน้าที่คอยติดตามเนี่ยมันจะกลายเป็นผู้นำขึ้นมา ไอตอนที่คุณเอามือมาเหมือนพนมมือครึ่งซีกเนี่ย นะแล้วรู้สึกว่า กลั้นหายใจ พอดีหรือไม่พอดีเนี่ย มือของคุณจะช่วยไกด์ว่าเอ้ยอันเนี้ยนานเกินไปแล้วกลั้นนานเกินไปแล้ว หรือพอมาถึงตรงนี้แล้วเออมันถึงจังหวะที่รู้สึกว่าสามารถออกได้อย่างสบายเนี่ยมันก็เอาจังหวะนั้นเลือกจังหวะนั้นฝ่ามือของคุณนะเดี๋ยวลองสังเกตนะคุณจะทำทั้งวันก็ได้อันนี้มันไม่มีผลที่ข้างเคียงแน่นอนนะเพราะใช้แค่ความเคลื่อนไหวทางร่างกายนะครับแล้วถ้าคุณยิ่งทำบ่อยมากขึ้นเท่าไหร่ ยิ่งเห็นผลยิ่งเข้าใจนะเหมือนกับฝ่ามือเนี่ยมันฉลาดขึ้นเรื่อยๆนะเดิมมันเป็นเหมือนกับหุ่นยนต์โง่ๆแต่พอคุณให้มันมีความสัมพันธ์กับลมหายใจนานเข้านานเข้าเนี่ยมันกลายเป็น เอ ไอ ขึ้นมามันมีความฉลาดขึ้นมามันจะไกด์คุณราวกับว่าเป็นอีกคนหนึ่งมาช่วยสอน นะแต่ไม่ใช่ช่วยสอนแบบเทพมา มันเป็นมือมนุษย์นี่แหละที่คุณสร้างให้สร้างความสัมพันธ์กับลมหายใจขึ้นมาเนี่ยนะ แล้วก่อนทำ ขอแนะนิดนึงว่า แผ่เมตตาก่อนตามตามแบบที่ นั่งกันมาช่วงต้นเนี่ยนะที่ใช้มืออังส่วนต่างๆ เพราะว่า ถ้า สมองของคุณถูกปรับให้มีการทรงตัวดีแล้วมาฝึกสมาธิโดยอาศัยมือช่วยไกด์ด้วย มันจะเป็นการเริ่มต้นอานาปานสติที่ดีแบบสมบูรณ์เลย คือตั้งต้นเนี่ยจิตกับสมองคุณมีความพร้อมที่จะตั้งตรง แล้วพอเริ่มฝึกอานาปานสติ คุณมีความมี อุบายมีไกด์ที่จะช่วยให้จิตเนี่ยมีความสามารถรู้ลมหายใจได้อย่างต่อเนื่องตลอดเวลาเนี่ยอันนี้มันจะสมบูรณ์เลยนะครับมันจะได้วิตกะและก็วิจาระ สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในเวลาไม่นานจริงๆเนี่ยถ้า ผมจะให้ คุณเข้าถึงอุปจารสมาธิเนี่ย ผมให้เวลาคุณต่อไปอีกสักครึ่งชั่วโมงหรือสักสี่สิบห้านาทีเนี่ยหลายๆคน จะถึงเลยนะ ไอ้มีปิติมีสุขอันเกิดแต่วิเวก เพราะว่าพวกเราเนี่ย ใช้เสียงสติช่วยจัดระเบียบสมองกันมานาน นะคลื่นคลื่นสมองมันดีขึ้นเรื่อยๆมีแพทเทิร์นที่ดีขึ้นเรื่อยๆนะแล้วพอมาได้แนวทางที่จะแนวทางที่แน่นอน ว่า เราจะรู้ลมหายใจได้อย่างชัดเจนเนี่ยมันก็เหมือนกับเสริมกันเหมือนเสือติดปีก ท่านต่อไปครับเอ๊
คุณมยุรานะคะ บอกว่ารู้สึกลมหายใจชัดตลอดค่ะ เหมือนห้านาทีผ่านไปไวมาก Amazing มากค่ะ
เออคือสมาธิเนี่ยนะ จะทำให้เวลา ทางความรู้สึกของเราเนี่ยมันหายไปเสมอเพราะ ในธรรมชาติความจริงเนี่ยเวลามันไม่มีตัวตนนะมันมีแต่การเคลื่อนมันมีแต่การเปลี่ยนไปของขันธ์ทั้งห้าแล้วถ้าหากว่าขันธ์ทั้งห้าเนี่ยเคลื่อนไปข้างหน้าด้วยอาการที่เป็นสมาธิมีความ ใหญ่ของจิตนะก็จะรู้สึกว่ามันแป๊บเดียว อย่างพอคนทำสมาธิได้ถึงฌานไปเรื่อยๆทำได้ถึงฌานแบบเป็นปกติเนี่ยนะจะรู้สึกเลยอยู่ทุกขณะจิตว่าหนึ่งชีวิตมนุษย์หนึ่งชาติเนี่ยมันแป๊บเดียวมันแสนสั้นแล้วก็มองกลับมาว่าผู้คน วุ่นวายเดือดร้อนอะไรกันทั้งชีวิตเนี่ยเพื่อหาอะไรก็ไม่ทราบเนี่ยนะมันก็จะรู้สึกเออ อยากให้ คนอื่นๆเนี่ยได้มีความเข้าใจนะครับทีนี้เนี่ยมันก็เป็นเหตุผลนะว่าทำไมพระพุทธเจ้าท่าน ตรัสรู้หลุดพ้นแล้วถึงได้กลับมาโปรดพวกเรานะบางคนหาว่ายังไม่หมดกิเลสนี่กลับมาสอน ที่แท้ไม่ใช่นะท่านสงสารนะแล้วก็กลับมาสอนนะอ่ะท่านต่อไปครับ
คุณแอบบี้พิมพ์ชนกนะคะ บอกว่าหายใจเข้าได้เต็มปอดโล่งค่ะ แต่หายใจออกยังแน่นๆอึดอัดไม่ค่อย smooth
อ่าเนี่ยเดี๋ยวเอาเอาอย่างนี้ก็แล้วกันคือ ต่อไปเนี่ย ในขั้นต่อไปนะครับคุณเวลาลาก ลากมือลงมาเนี่ย นะให้ทำความรับรู้ว่าฝ่ามือเป็นเครื่องพยุงความสบายนะลงมาจนสุดแล้วพอวางมือสุดเนี่ยนะสำคัญ นะ ให้รับรู้ถึงฝ่ามือที่วางนานจนกว่าร่างกายจะหิวลมแล้วก็เรียกเอาลมใหม่เข้าเองนะฝ่ามือถึงทำงานต่อ นะตรงนี้ที่จะช่วยให้การหายใจออกเนี่ยสบายขึ้นโล่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ นะย้ำอีกทีนะตอนวางมือเนี่ยสำคัญมากถ้าจิตของคุณอยู่กับมือที่วางสนิทนะ โดยไม่มีอาการกระสับกระส่ายได้เนี่ย ตรงนี้ในที่สุดคุณจะจับ จังหวะของการหายใจทั้งเข้าและออกได้ ในเวลาไม่นานเลยคือครั้งเดียวอาจคุณอาจจะโล่งเลยก็ได้นะอ่ะท่านต่อไปครับเอ
คุณอัลฟี่นะคะ บอกว่าได้รู้ถึงลมหายใจเข้ายาวหรือเข้าสั้น และลมหายใจออกก็รู้ตลอด การหายใจมีความรู้สึกมีพลังค่ะ
อืม นั่นแหละเพราะว่าการหายใจอย่างมีสติเนี่ยนะมันคือการหายใจแบบที่ทำให้ชีวิตเนี่ยเกิดความสมดุลออกมาจากตรงกลาง มันถึงได้มีพลังนะ ท่านต่อไปครับ
คุณอาราเล่จังนะคะ บอกว่าดีมากค่ะ เบาสบาย เมื่อก่อนฝึกหายใจเข้าออกจะรีบ อึดอัดจนเลิกทำ แต่ว่าครั้งนี้ดีมาก จะฝึกต่อค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อนุโมทนานะ แล้วเดี๋ยวเราจะประสบความสำเร็จทางสมาธิไปด้วยกันนะครับ ท่านต่อไปครับ
คุณยวิถานะคะ บอกว่าเพิ่งเข้ามาทำครั้งแรกรู้สึกหนักๆไปที่ลิ้นปี่ค่ะ
อาจจะเพราะว่าเราอัด เข้าไปด้วยความเคยชินนะอัดลมเข้าไปด้วยความเคยชินนะ แล้ว ลองดูนะครับ ครั้งต่อๆไปทำนะ อย่างที่ย้ำนะ แล้วก็จะย้ำอีกทีนะ ตอนวางมือ ตอนวางมือบนหน้าตักเนี่ย ให้ทำความรู้สึกคอตั้งหลังตรงนะ สำรวจฝ่าเท้าฝ่ามือทุกครั้งเลยได้ยิ่งดีนะ เพื่อที่จะได้เกิดความรู้สึกว่าเออ นั่งอยู่เฉยๆแบบไม่มีลมเข้าไม่มีลมออกมันก็สบายดีนะถ้าทำได้อย่างนี้เรื่อยๆเนี่ยในที่สุดนะ มันจะเกิดความผ่อนคลายขึ้นมาทั้งตัว แล้วความผ่อนคลายนี้ มันจะทำให้เกิดสัญชาตญาณรู้ขึ้นมาเองว่าหายใจยังไง มันถึงพอดี ไม่หนักเกินไป ไม่ทุ่มแรงเกินไป นะ อ่ะ ท่านต่อไปครับ
แอลนิพาพรนะคะ บอกว่าลมหายใจจากหยาบๆค่อยๆเบาลงค่ะ จนเหมือนลมหายใจหายไป แต่ยังรู้ว่ามีลมเข้าออกอยู่ค่ะ
นั่นเนี่ยนะฮะ ตรงนี้ผมถึงบอกนะ นี่แค่ห้านาทีนะ ถ้าครึ่งชั่วโมงคุณคิดดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น อ่ะ ท่านต่อไปครับ
คุณฟ้าฟ้านะคะ บอกว่ารู้สึกเหมือนหายใจได้เต็มที่ลมหายใจชัดขึ้นค่ะ
อืม นั่นแหละเป็นเรื่องปกติเลยนะ อ่ะ ท่านต่อไปครับ
คุณกุลกัญญาบอกว่าช่วงแรกๆยังติดขัดอยู่ พอผ่านไปสักพักจะโล่งโปร่งเบาสบาย หายใจเข้าออกได้มากกว่าช่วงแรกค่ะ
มันหายใจได้เต็มปอดขึ้น ต่อให้คนเป็นภูมิแพ้นะ ถ้าใช้วิธีนี้อุบายนี้เนี่ย คุณจะรู้สึกว่า เออ ธรรมชาติของกายเนี่ย เขาปรับตัวดีขึ้น มีความสามารถที่จะรับลมได้มากขึ้นนะ แล้วก็ภูมิแพ้เนี่ย ในที่สุดมันจะแพ้ เอ่อ มันจะแพ้ไปนะ อ่ะ ท่าน ท่านต่อไปครับ เอ
คุณพอลเรคคอร์ดนะคะ บอกว่านั่งนิ่งๆโดยไม่ยกมือจะสงบ นิ่ง ลมหายใจสั้น เหมือนแทบไม่ได้หายใจครับ
ลอง เดี๋ยว เดี๋ยวลองยกดูด้วยกันแล้วกันนะ คือ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าคุณพอ หมายความว่าไม่ได้ยกมือเลย ตลอดหรือว่า เอ่อ คือ คือถ้าเหมือนแทบไม่ได้หายใจ หรือหายใจสั้นเนี่ย มันก็แปลว่าเรา ไม่ได้ใช้มือช่วยไกด์อะนะ อันนี้ไม่ไม่แน่ใจว่าคุณพอลไป มีสองเม้นหรือเปล่านะอันนี้เป็นเป็นเหมือนกับเม้นเปรียบเทียบหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะ อ่ะท่านต่อไปครับเอ
คุณเอ่อจิตสุภานะคะ บอกว่าวันนี้เปลี่ยนท่านั่งมานั่งบนเก้าอี้ด้วยค่ะ รู้สึกสบายขึ้นมาก รู้สึกถึงลมหายใจชัดตลอด มีเร็วและช้า แต่แปลกใจตรงความสว่างที่ปกติเคยมีแค่ขาวกับดำ แต่วันนี้มีดำขาวชมพูเหลืองด้วยค่ะ และตกใจตอนที่อาจารย์บอกเวลา
นั่งเก้าอี้อ่ะเหมาะกับคนเริ่มนั่งสมาธิตอนยังไม่ได้มีมีปิติตอนยังไม่มีสุขเนี่ยนะนั่งเก้าอี้นี่ดีที่สุดเลยคือขอรับประกันตรงนี้ทุกวันนี้จริงๆผมก็นั่งขัดสมาธินะมันมันขึ้นอยู่กับว่าช่วงจังหวะนะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยไม่เลือก ถ้าเนี่ยนั่งอยู่เก้าอี้ตัวเนี่ยผมก็นั่งสมาธิอยู่เรื่อยๆนะ มันก็ได้ผลเหมือนกันอันนี้บอกมาจากคนที่นั่งทั้งสองแบบนะทั้งนั่งเก้าอี้แล้วก็นั่งขัดสมาธิเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรต่างกันเลยนะเข้าสมาธิได้เหมือนกันมัวแต่ไปนั่งทรมานตัวเองบางคนเนี่ยนะนั่งขัดจะขัดสมาธิให้ได้เดี๋ยวกลัวจะผิดเดี๋ยวอะไรโน่นนี่นั่นเนี่ยนะปรากฏว่ามันเลยเป็นเครื่องรบกวนสักครึ่งชีวิต สมาธิไม่ไปถึงไหนนะมา นั่งเก้าอี้เออเฮ้ยมันก็นั่งได้นี่ไม่เห็นจะเป็นอุปสรรคขัดขวางหรือว่าผิดพิธีกรรมอะไรนะมันไม่มีหรอกพิธีกรรมเนี่ยว่านั่งสมาธิจะต้องอยู่ท่าไหนถึงจะดีที่สุด work ที่สุดนะท่าที่สบายท่าที่เอื้อให้ลมหายใจเดินสะดวกนั่นแหละที่เหมาะกับอานาปานสติที่สุดนะครับส่วนที่บอกว่า ความสว่างมีสีอื่นๆปนเข้ามาช่างมันเถอะนะ จะสีอะไร มีความหมายมีความสำคัญแค่ให้สังเกตว่าตอนนี้มีภาวะแบบนี้เกิดขึ้น แล้วภาวะแบบนี้ มันจะหายไปเมื่อไหร่ในลมหายใจไหน นะต่อไปอาจจะมีสีม่วงสีเขียวหรือว่า นะสีมะลังมะเลืองอะไรก็แล้วแต่ ให้ ตีค่าไว้เหมือนกันหมด ว่ามันมาให้ดูว่าเกิดขึ้นที่ลมหายใจไหนแล้วหายไปที่ลมหายใจไหนนะเมื่อคุณเห็นว่าเกิดขึ้นแล้วต้องหายไปเป็นธรรมดาทั้งหมดในที่สุดคุณจะตีค่านะทุกภาวะที่กำลังเกิดขึ้นก็ตามนะหรือเกิดใหม่เอี่ยมก็ตามยังไม่เคยปรากฏมาก่อนในชีวิตเลยคุณจะตีค่าเท่ากันหมดเหมือนกับลมหายใจที่เข้าแล้วต้องออกมาเป็นธรรมดาตรงนี้แหละที่เขาเรียกว่าเข้าทาง เข้าทางสู่มรรคผลจริงๆคือเข้าทางที่จะทิ้งอุปาทานว่ามันเป็นตัวของคุณหรือว่าคุณต้องไปให้ความสำคัญอะไรกับมันนะอ่ะท่านต่อไปครับเอ
คุณตั๊กนฤทธิ์นะคะ บอกว่าเหมือนเจอวิธีนั่งสมาธิที่เหมาะกับตัวเองแล้วค่ะ อยู่กับลมหายใจได้ตลอด แต่ลมหายใจออกจะยาวกว่าหายใจเข้า
ก็ จะจะไหนยาวกว่าไม่เป็นไรนะคือมันสำคัญที่ว่าคุณสังเกต สังเกตเนี่ยอย่างพอได้เครื่องสังเกตเป็นฝ่ามือเนี่ยคุณคุณบอกถูกว่าเอ้ยไอ้ตอน ขาออกเนี่ยมันยาวกว่าขาเข้าเนี่ยนะตรงตรงตรงเนี้ยคือไม่ใช่สาระสาระอยู่ตรงที่ว่าคุณรู้ ถ้ารู้ว่าลมหายใจ ออกมันยาวกว่านะนี่ก็เรียกว่าเป็นขั้นต้นของอานาปานสติแล้วพระพุทธเจ้าตรัสขึ้นมาเนี่ยยกยกไอ้ที่เป็นตัวตั้งขึ้นมาให้รู้ว่ากำลังหายใจเข้าให้รู้ว่ากำลังหายใจออกแล้วรู้ว่าหายใจยาวอยู่หรือว่าหายใจสั้นอยู่ท่านแยกเป็นลมเลยนะว่าลมหายใจเข้ายาวลมหายใจออกยาวหรือว่าลมหายใจเข้าสั้นลมออก สั้นนะท่านแยกเป็นตัวตัวเลยแล้ว พอเรารู้ไปเรื่อยๆอย่างนี้ในที่สุดเนี่ยจิตจะตั้งมั่นเป็นผู้รู้ผู้ดูแยกออกไปดูเป็นต่างหากอยู่เบื้องหลังเนี่ยตัวนี้ <coughs> ที่จิตผู้รู้เริ่มเกิดขึ้นนะอ่ะท่านต่อไปครับเอ
เอ่อ คุณมรัตถ้าอ่านชื่อผิดขออภัยนะคะ บอกว่าช่วงแรกๆพอมือวางลงบนตักแล้วอึดอัด รู้สึกว่าต้องหายใจต่อเลยแบบรีบๆ แต่สังเกตตัวเองได้ว่านั่งงอหลังค่ะ พอปรับท่านั่งเป็นหลังตรงก็รู้สึกว่าหายใจดีขึ้น ไม่อึดอัดแล้ว เอ่อ รู้ลมหายใจเข้าออกได้ดีเลยค่ะ
ตอนแรกเนี่ยไม่แปลกหรอกถ้าหากว่าคุณวางมือลงแล้วจะเกิดความอึดอัดเพราะว่าความเคยชินเดิมเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนั่งสมาธิเนี่ยนะฮะคนเรามักจะ สั่งตัวเองให้หายใจเข้าทันที นะมันเจืออยู่ด้วยความโลภมันเจืออยู่ด้วยความไม่เข้าใจมันเจืออยู่ด้วยการไม่รู้ตามธรรมชาติไม่มีสติตามธรรมชาตินะ แต่พอคุณเริ่มที่จะจับจุดถูกว่าเออเวลาที่เราวางมือลงบนหน้าตักเฉยๆเนี่ย ตัวมันยังนิ่งคอตั้งหลังตรงอยู่ได้สบายๆไม่เห็นต้องรีบอะไรเลยพอพอจิตมันเข้าจุดนี้ได้เนี่ยจับจุดตรงนี้ได้ถูกเนี่ยว่าไม่เห็นต้องรีบร้อนเนี่ยนะ นี่แหละ ที่ทุกอย่างจะเปลี่ยนไปหมดคุณจะรู้สึกอย่างที่บอกนี่แหละว่าเออคอปรับท่านั่งเป็นคอตั้งหลังตรงแล้วก็ไม่อึดอัดนะแล้วต่อจากนี้ถัดจากนี้ไปเนี่ยสมาธิของคุณจะดีกับดีมีแต่ดีขึ้นเรื่อยๆถ้ายังคงรักษาความเข้าใจและก็เห็นว่าจะต้องทำยังไงกับ สติของคุณอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับท่านต่อไปครับเอ
คุณเกวลีนะคะ บอกว่าบางครั้งหายใจสั้น บางครั้งหายใจยาว ครั้งนี้รู้สึกสงบมากที่สุดกว่าทุกๆครั้งที่เคยทำมาค่ะ ขอคำแนะนำด้วยค่ะ
ทำไปเรื่อยๆนี่แหละคำแนะนำที่ดีที่สุดเนี่ยวันนี้คุณแค่ทำห้านาทีนะแต่เดี๋ยวพอจบรายการทำต่ออีกนะแล้วทำเรื่อยๆทำทุกวันทำทั้งวันเท่าที่มีโอกาสในที่สุดแล้วเนี่ยคุณจะเอ่อไม่ไม่จำเป็นต้องอาศัยฝ่ามือช่วยก็ได้นะจะรู้ลมหายใจขึ้นมาเองเป็นอัตโนมัติแล้วก็ระบบการหายใจของคุณเนี่ยมันจะเปลี่ยนไปหมดเลยนะมันมันจะ เข้ายาวออกยาวได้เป็นปกติขึ้นแล้วสติของคุณเนี่ยจะมีเหมือนตัวหล่อเลี้ยงมาค้ำจุนให้ตั้งอยู่ได้นานขึ้นนะตรงนี้ที่มันจะเป็นจุดเปลี่ยนจุดต่างของชีวิตการภาวนาของคุณเลยนะครับ เดี๋ยว พอ ทำแอนิเมชันเสร็จเนี่ย คุณจะรู้ได้ครบวงจรกันมากขึ้นนะไอ้ตรงนี้เนี่ย เอาเป็นขั้นๆก่อนคือวันคืนนี้เอาแค่วิตกะกับวิจาระให้ได้ ซึ่งได้แล้วแล้วก็น่าพอใจนะฮะอ่ะท่านต่อไปครับเอ๊
คุณวรีนะคะ บอกว่าเห็นแขนที่เคลื่อนไหวขึ้นลงตามลมหายใจสัมพันธ์กัน รู้สึกลมหายใจเข้าออกชัด เวลาผ่านไปเร็วมาก จิตเบาสบาย ระหว่างทางจะเกิดปีติมากบ้างน้อยบ้าง เห็นการเกิดดับเป็นระยะค่ะ
แจ๋วเลยนะอ่าอันนี้คือ เป็น ฟีดแบ็ก ที่บอกตัวเองอยู่แล้วนะว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เอ๊ครับท่านต่อไปครับ
คุณวรินทร์นะคะ บอกว่าตามรู้ลมหายใจได้ตลอดชัดเจน และรู้สึกร้อนแผ่วๆ คล้ายเหงื่อซึมออกมาที่กาย แต่ว่าใจสบายค่ะ
อันนี้มันไม่มีความหมายหรอกนะตรงที่ร้อนบ้างอะไรบ้างมีอุปสรรคอะไรเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าจุดสำคัญแก่นกลางเลยนะสาระอยู่ตรงที่ว่าคุณรู้ลมหายใจได้ตลอดเนี่ยเดี๋ยวจะเห็น อะไรมากกว่านี้อีกนะที่มันมาขัดแทรกมันเป็นคลื่นรบกวนหรือว่ามันมาทำให้ไขว้เขวไปแต่ถ้าเรายังสามารถรู้ลมหายใจได้อย่างต่อเนื่องมีวิตกะและมีวิจาระนะได้แบบ สมบูรณ์เนี่ยนะในที่สุดแล้วสมาธิของคุณจะพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆก้าวหน้าขึ้นไปเรื่อยๆจิตจะมีความประณีตมากขึ้นเรื่อยๆท่านต่อไปครับเอ
คุณพานินีแหม่มนะคะ บอกว่าตอนขยับมือขึ้นลงรู้สึกชัดตลอด พอลองหยุดแล้วตามแค่ลมหายใจก็จะหลุด มีเสียงความคิดแทรกเข้ามาเรื่อยๆค่ะ แต่ไม่ถึงขนาดฟุ้งตามไป เหมือนจิตจะมีกำลังมากกว่าปกติค่ะ
เป็นธรรมดานะฮะพอเรามีวิตกะและมีวิจาระได้ระยะหนึ่งนะครับแค่นาทีสองนาทีเนี่ย ในที่สุดแล้ว มันมันก็เป็นสมาธิอ่อนๆขึ้นมาแล้วก็สมาธิอ่อนๆเนี่ยจะเพิ่มกำลังให้กับจิตเหมือนกับว่ามีสติมากขึ้นเหมือนกับมีความสามารถจะกระทำการอะไรมากขึ้นนะอันนั้นเป็นเรื่องปกตินะครับ การใช้มือไกด์เนี่ย ถ้า ยังไม่รู้สึกว่ารู้ลมหายใจได้เป็นอัตโนมัติใช้ไปเรื่อยๆเถอะ แต่ถ้า รู้เป็นอัตโนมัติได้แล้วลองหยุดดูแล้วค่อยมาสังเกตลมอย่างเดียว อย่าเพิ่งรีบนะ อย่าเพิ่งรีบปล่อย ท่านต่อไปครับ